สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ SmartLifestyle นะครับ รายการที่พูดในเรื่องราวของการดูแลสุขภาพนะครับ แบบยั่งยืนลดภาวะการอักเสบของเซลล์นะครับ กับผมเป้พีระยุทธครับ
ค่ะ และหมอต้องต้องอทัยค่ะ
ครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจครับในช่วง Anti Aging New นะครับ เรามีคำถามหลายคำถามที่มาจากทางบ้านนะครับ ที่อยากรู้เรื่องราวของโลกนะครับที่อยู่ใกล้ๆตัว แต่บางครั้งเรามองข้าม มันเกิดภาวะอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้เราเกิดปัญหาอย่างที่ไม่คาดคิด และไม่อยากให้เกิด ช่วงที่2จ้าน้องต้องจ๋ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจจริง
ค่ะ
ๆ
ช่วงที่2เราจะมาใช้ชีวิตกันแบบชะลอวัย Anti Aging อย่างแท้จริง You are what you eat นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งเรื่องไม่ว่าจะกินจะนอนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนใหม่หมด
ครับและช่วงสุดท้ายครับ Smart Makeover ดีไซน์คุณดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับ วันนี้นะครับ องศาที่หน้าเราเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ชีวิตเราเปลี่ยนนะครับรวมถึงนะครับ
ใช่
ภาวะนะครับ หน้าเราที่ไม่ค่อยกระชับไม่ค่อย firm นะครับเรามีหลักการแก้ไขนะครับ เราทำยังไงให้ท่านดูสวยดูหล่อและดูดีขึ้น เสริมโหงวเฮ้งของท่านทำให้ท่านร่ำรวยมั่งคั่งขึ้น พลาดไม่ได้ครับ กับรายการนี้เท่านั้นเดี๋ยวพบกันครับ พี่หมอมาศสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผู้ชมทางบ้านครับ เราเจอพี่หมอมาศก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากผู้ชมทางบ้านทุกครั้งเลยนะครับ
อืม
อย่างช่วงเมื่อกี้ไปได้เกริ่นกับน้องหมอต้องไปแล้วนะครับ
อืม
วันนี้นะครับเรามีคำถามมากมายครับ เขาบอกว่าบางคนเนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยเป็นคนที่ดูไม่น่าจะเป็นเขาเรียกมะเร็งนะฮะ
อืม อืม
แต่ทำไมถึงเป็นได้ยังไงก็ไม่ทราบทั้งๆที่เป็นคนที่เขาเรียกว่าดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะ
อืม
ทานสารเสริมอาหารก็เยอะ
อืม
แต่ทำไมยังเป็นมะเร็งได้ ข้อนี้เป็นเรื่องนึงที่น่าสนใจมากเลย
อืม อืม
มันเกิดจากอะไรพี่หมอฮะ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าคนหลายคน
อืม
คือเราคิดว่าคนเหล่านั้นอาจจะดูไม่น่าจะเป็นมะเร็ง
อืม
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ครับ
เขาบอกว่าในช่วงชีวิตหนึ่งของคนเราทุกๆคนนี้นะครับ
อืม
ก็จะเกิดเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า10ครั้ง
อืม
ในช่วงชีวิตของคนเรา
ครับ
นะเหตุผลเพราะว่าเซลล์ทุกๆครั้งมันจะมีการแบ่งตัวเมื่อมีการแบ่งตัวมันอาจจะมีการควบคุมเซลล์ที่ผิดปกติไปได้นะเพราะเรานึกถึงว่าโหเซลล์ร่างกายเราเนี่ยมีเป็นพันๆล้านเซลล์เลยนะเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่มันแบ่งตัวเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ
อืม อืม อืม
error นะคือผิดปกติได้นะครับซึ่งเมื่อมันผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะแบ่งตัวมากกว่าปกติไม่ใช่เซลล์ปกตินะครับนะโดยที่เซลล์เหล่านั้นก็จะพัฒนาเป็นเซลล์มะเร็งได้
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการดูแลตัวเองนะหลายคนอาจจะดูแลตัวเองดีแต่บางทีก็อาจจะพลาดไปนะครับแล้วการเกิดเซลล์มะเร็งเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่
อืม อืม
เป็นเพราะว่าเรา
อืม
ไม่ได้ดูแลตัวเองดีอย่างเดียวเท่านั้น การเกิดมะเร็งมันมีหลายปัจจัย มีเรื่องของพันธุกรรม มีเรื่องของสิ่งแวดล้อม มีเรื่องของตัวกระตุ้น มีเรื่องของ
อืม
การขจัด สารพิษในร่างกาย มีตั้งหลายหลายต่อหลายต่อหลายเหตุผลนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่า
อืม ครับ
เอ๊ะ ฉันทานอาหารเสริมอย่างดีแล้ว ทำไมบางคนถึงเป็นมะเร็ง มันไม่ได้บอกว่าการทานอาหารเสริมจะเป็นตัวป้องกัน
อืม
หรือ
ครับ
เป็นตัวการันตีว่าคุณจะไม่ป่วยด้วยโรคนั้นโรคนู้นโรคนี้
อืม
แต่อย่างน้อยมันก็ลดปัจจัยทางด้านหนึ่ง
ครับ
หรือเสริมปัจจัยในเชิงบวกเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นแต่ปัจจัยในการเป็นโรคใดๆก็ตามไม่ได้เกิดจากปัจจัยด้านเดียว
อา
มันยังมีปัจจัยอื่นๆเกิดขึ้นอีกหลายต่อหลายปัจจัย
อืม ครับ
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ควรจะประมาทกับชีวิตนะครับนะ
อืม
ดังนั้นการอธิบายเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนบางคนเนี่ย ภาวะที่การตรวจจับแย่ลงอย่างเช่นความเครียดนะครับ
อืม
การทานยาสารเคมีอะไรบางสิ่งบางอย่างการอดนอน
อืม
หรือว่า
อืม
ฮอร์โมนแห่งความเครียดเนี่ยคือตัวที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งหมอพบว่าความเครียดเนี่ยนะครับมักจะเป็นต้นเหตุซ่อนเร้นอันดับต้นๆเลยนะ
อืม
ที่ทำให้เกิดภาวะลุกลามของโรคอื่นๆตามมา
อืม
อืม
โอ้โฮพอฟังแล้วรู้สึกว่าไอ้นี่เหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วบางคนเราก็ไม่รู้ไงบางคนคิดว่าเอ๊ะเราเป็นได้ยังไงสงสัยอยู่นะคือเริ่มเคลียร์แล้วแล้วอีกเรื่องหนึ่งพี่หมออย่างที่เพิ่งผ่านมานี้นะอย่างคนรู้จักเลยค่อนข้างสนิทเลย
ใช่ อืม อ่า อืม อืม
อยู่ดีๆเนี่ยพี่หมอ เป็นผู้หญิงนะ
อืม
ดื่มเหล้าก็ไม่ดื่มผู้ชมทางบ้าน
อืม
เที่ยวก็ไม่ค่อยเที่ยว
อืม
นอนก็เป็นคนที่พักผ่อนเพียงพอ
อืม
นะครับแต่ปัจจัยหนึ่งอาจจะมีส่งผลจากเพราะว่าคือแกดูแลสามีแกสามีแกไม่ค่อยสบายแต่แกก็ดูแลเอ๊ะทำไมแกถึงยังมีปัญหาเป็นนั่นเป็นนี่ได้รวมถึงบางคนเนี่ย
อืม อืม
ไม่เที่ยวกลางคืนไม่สูบบุหรี่ไม่อะไรแล้วก็เป็นโรคตับคือยังงงอยู่ว่าเอ๊ะเป็นโรคตับได้ยังไงเป็นไวรัสตับพวกตับอักเสบ
อืม อืม
นะครับพี่หมอช่วยเคลียร์ได้หนึ่งว่าบางคนก็คงจะสงสัยเหมือนเราตอนนี้
โรคตับเนี่ยนะครับเป็นตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใหญ่มากนะครับนะแล้วเมื่อมันใหญ่เนี่ยมันก็มีเขาเรียก
เออ
reserve มีการทำงานที่
อืม
เขาเรียกว่ามากพอสมควร ดังนั้นกว่าที่ตับเนี่ยจะบกพร่องในการทำงาน หรือแสดงอาการให้เห็นบางครั้งพยาธิสภาพนั้นมันต้องลุกลามไปกินพื้นที่เยอะพอสมควรคือบางทีมันเป็นน้อยๆเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเลย
อืม
มันไม่เหมือนสมอง สมองเนี่ยพื้นที่มันแคบ ดังนั้นแล้วเนี่ยพอมันมีจุดอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเพิ่มความดันอาการมักจะเกิดละนะครับ
อืม
แต่ตับเนี่ยพื้นที่มันใหญ่บางทีจุดเล็กๆเนี่ยเรายังมักจะไม่ค่อยเจอ แต่เมื่อไหร่ที่เราเจอคือมันลามไปทั่วละเพราะว่ากว่าการทำงานของตับจะลดลงจนเราสังเกตได้
อืม
คือมันต้องถูก
อืม
ทำลายไปเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใหญ่มาก แล้วก็มันมีปัจจัยที่มาส่งผลต่อการทำงานของมัน หรือเรียกว่าตับเสื่อม ตับแข็ง ตับอักเสบ หรือตับเป็นมะเร็งตับเนี่ยมีหลายปัจจัยนะบางคนเนี่ยจะไปพุ่งเอาที่กินเหล้าอย่างเดียวไม่ใช่
อืม
คือเราพบว่าเหล้าเนี่ยเป็นต้นเหตุหลักใช่นะครับนะแต่ว่าสาเหตุที่เราเจอบ่อย
อืม อืม
ในประเทศเรานี่นะครับก็คือภาวะ พาหะของเชื้อไวรัสตับบี
ครับ
นะครับซึ่งก็มีเยอะพอสมควรนะครับนะการ ใช้ยาหรือสารเคมีบางชนิดก็ทำให้ตับอักเสบได้นะครับเชื้อราอัลฟาท็อกซินจากในถั่วจากในอาหารที่เราไม่มั่นใจนะครับนะเพราะฉะนั้นบางทีเราบริโภคอาหารถั่วลิสงเนี่ยเป็นตัวการอย่างดีเลยบางทีคั่วเองก็เหอะนะครับแป๊บเดียวเนี่ยเชื้อรามันก็ขึ้นแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือตัวที่เป็นสารพิษหลักๆเลยนะครับที่ทำให้ตับเกิดภาวะอักเสบหรือเกิดตับแข็งหรือมีโอกาสเกิดมะเร็งตับส่วนภาวะที่เจอบ่อยมากพอสมควรนะเป็นปัจจัยที่สมัยก่อนไม่ค่อยพูดถึงแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเจอบ่อยมากที่สุดก็คือภาวะไขมันจุกตับ
อืม อ๋อ อืม อืมอืม อืม
นะซึ่งภาวะนี้เนี่ยเซลล์ตับทั้งหลายเนี่ยถูกแทนที่ด้วยไขมันเต็มไปหมดเลยนะครับนะเพราะว่าพฤติกรรมการทานอาหารพวกแป้งพวกน้ำตาลของมันของทอดอะไรทั้งหลายไม่ควบคุมการบริโภคอาหารที่ดีๆเนี่ยก็จะทำให้ไขมันเนี่ยอยู่ แป้งและน้ำตาลเหล่านั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันที่ตับได้มากยิ่งขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาวะนี้เนี่ยเราพบว่าทำให้เกิดการตรวจเลือดแล้วเจอตับเซลล์ตับถูกทำลายคือตับอักเสบเนี่ยสูงขึ้นโดยที่หาอะไรอย่างอื่นไม่เจอเลยนะคือไวรัสตับก็ไม่มีเหล้าก็ไม่กินยาสารเคมีอะไรก็ไม่เจอแล้วเนี่ยสาเหตุที่มักจะนึกถึงเป็นอันดับหนึ่งก็เลยก็คือไขมันจุกตับนะซึ่งเป็นภาวะที่เจอบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นภาวะที่ส่งผลเสียหายของร่างกายด้วยเช่นเดียวกัน
อืม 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 อา โอ้พอฟังแล้วก็รู้สึกว่าต้องดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งครับพี่หมอเพิ่งเร็วๆนี้เลยนะ
อืม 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 อ่า
แม่ของเตอร์อะครับ
อ่า
นะครับพี่หมอน่าจะจำได้นะพอดีพี่ต้อยเขาคุยกับเป้เขาบอกว่าเนี่ยคือเขามีปัญหาตอนนี้พี่ต้อยก็อายุประมาณ60ประมาณ 60กว่านิดนึงเขาบอกว่านิ้วเขาล็อก
อ่า อืม อ่า อืม
โอ้ถามเลยแล้วก็ถามเผื่อผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
อืม
นิ้วล็อก
อืม
อายุ60กว่าผู้หญิงนะเออมันเกิดจากอะไรล่ะพี่หมอแล้วมันจะมีขั้นตอนการดูแลแบบไหนหรือมันจะมีสารเสริมอาหารหรืออะไรที่เป็นตัวที่ช่วย
อืม อืม อืม
นะครับทำให้มันดีขึ้นเพราะว่าเรื่องใหญ่นะพอมันนิ้วล็อกเนี่ยถ้ามันเป็นมากๆเนี่ย
อ่า อืม
มันจะไม่ดีแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องตรงอื่นต่อคือเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ
อ่า อ่า อืม
พี่หมอมีวิธีไหนแนะนำบ้างฮะ
นิ้วล็อกเนี่ยนะครับเป็นภาวะหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะเริ่มเคยได้ยินแล้วก็เจอบ่อยมากขึ้นนะครับเป็นภาวะเสื่อมของข้อชนิดหนึ่งเหมือนกับคนที่เป็นโรคข้อเสื่อมนั่นแหละนะครับแต่ภาวะนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับข้อโดยตรงเกิดขึ้นกับเส้นเอ็นนะเราต้องนึกถึงลักษณะรูปร่างของนิ้วก่อนว่านิ้วของเรานี่นะครับมันจะเป็นองค์ประกอบที่ประกอบไปด้วยกระดูกเรานึกถึงกระดูก
อืม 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 อืม
3-4 ข้อตรงนี้นะ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ทำไมข้อแต่ละข้อเนี่ยมันถึงงอได้
อืม
เคยนึกไหมว่าทำไมข้อพวกนี้งอได้นะครับการงอของมันก็คือมันมีเส้นเอ็นครับเส้นเอ็นร้อยจากตรงนี้นะครับแล้วก็สอดเข้าไปใน กระดูกตรงนี้แล้วก็มีกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับเวลาเรากระดิกอย่างนี้เนี่ยกล้ามเนื้อตรงนี้หดแล้วก็เส้นเอ็นตรงนี้ดึงออกมาแต่เรานึกถึงนะถ้ามันมีเส้นเอ็นสมมติว่านี่คือเส้นเอ็นนะนี่คือเส้นเอ็นเส้นที่1นะครับมันเกาะอยู่อย่างนี้นะใช่ไหมครับนะแล้วเสร็จแล้วเรามีกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับเรามีกล้ามเนื้อมัดนี้นะดึงมันลงมานี่ถ้าเราดึงลงมาเราจะเห็นเส้นเอ็นเนี่ยโผล่ออกมาระหว่างตรงนี้
อืมอืม อืม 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 อืม
ดังนั้นวิธีการที่ร่างกายทำก็คือว่าจะมีลวดสลิงเกี่ยวตรงนี้ไว้ครับ
ครับ อืม
ข้อที่ 1 ตรงนี้นะมันจะเป็นเส้นเอ็นเป็นรูปคล้ายลวดสลิงเลยนะครับตรงข้อนี้แล้วก็ตรงข้อที่
อืม
2 แล้วข้อที่ 3 ดังนั้นกว่าที่นิ้วเราจะงอได้อาจจะพูดถึงอันนี้เป็นนิ้วใหญ่เลยนะ นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2นะครับมันก็จะต้องดึงผ่านข้อนี้นะครับดึงผ่านข้อนี้
ครับ อืม
แล้วมันถึงจะงอได้โดยที่เอ็นมันไม่โผล่ออกมาให้เราเห็นแบบนี้
อืม อืม
นะครับทีนี้ไอ้เอ็นตรงนี้แหละนะครับมันเกิดการเสื่อม
อ๋อ
แล้วก็เกิดการอักเสบนึกภาพออกยังนะครับมันเหมือนหนังสติ๊กที่ล้อมเอาไว้ตรงนี้เพื่อยึดตรงนี้ไว้ไม่ให้เอ็นมันโผล่ออกมานะครับทีนี้เวลาข้อเสื่อมข้ออักเสบเนี่ยไอ้ตัวข้อเนี่ยมันก็จะ
อืม อืม ครับ
มีแคลเซียมมาเกาะเวลามันอักเสบใช่ไหมร่างกายรู้สึกตัวนี้บอบบาง
ครับ
ก็ไม่รู้ทำยังไงก็เหมือนกับ ถ้าเกิดผนังปูนบ้านเรามันร้าว
อืม
เราก็เอาปูนไปพอกพอกพอกเอาไว้นะร่างกายก็เหมือนกันก็คือเวลามันอักเสบปุ๊บก็เอาแคลเซียมไปพอกเอาไว้พอพอกเอาไว้ข้อก็จะเริ่มแข็งขึ้น
ครับ อืม
แล้วก็จะมีอาการปวดนะครับบวมนะครับแล้วก็จะมีรูปร่างที่ผิดปกติไปเพราะว่าแคลเซียมมันไปเกาะตรงบริเวณข้อตรงนั้นนะเช่นเดียวกับเอ็นเหมือนกันพอมันอักเสบปุ๊บมันก็มีแคลเซียมไปเกาะพอเกาะปุ๊บมันเกิดการแข็ง
อืม อืม อืม
เรานึกถึงเวลามันแข็งพอมันแข็งเสร็จปุ๊บยังไงเกิดขึ้นเราลองนึกนะ
อืม
พอเราจะงอนะไอ้นี่ไม่งอ
อืม
นะไอ้นี่ไม่งอปุ๊บมันก็เกร็งอยู่อย่างนี้เลยดังนั้นเราจะดึงยังไงเนี่ยไอ้นี่ก็ตึงอยู่อย่างนี้เองเนี่ยคือลักษณะของนิ้วล็อก
อืม อ๋อ
หรือบางคนงอลงไปเรียบร้อยแล้วครับงอลงไปเรียบร้อยแล้วครับแต่พอจะยืดออก
อืม
ยืดไม่ได้เพราะว่า
ครับ
อะไรเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย มันพยายามดึงอ่ะดึงแต่ว่ามันไปติดอยู่ที่ตรงเนี้ย
อืม อืม
มันก็เลยยืดไม่ได้ก็เลยเกิดการล็อกแค่นี้นี่เอง
อืม โอ้โห
นะครับมันพวกนี้เนี่ยบางทีก็จะนวดนวดนวดนิดนึงแล้วก็กึ๊บนะเอ็นมันปล่อยตัวมาก็กระเด้งกลับไปได้นั่นเอง
อืม แต่ถ้าเกิดว่ามันล็อกค่อนข้างใช้เวลานานแล้วมีภาวะที่ค่อนข้างบ่อยพี่หมอมันเกี่ยวพันกับพวก เรียกว่าไขมันคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์บ้างไหม
เอาไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยอ๋อแยกกัน
ไม่เกี่ยวแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าภาวะนี้คือการอักเสบการอักเสบเกิดจากอะไรการอักเสบเกิดจากสารสื่อประสาทการอักเสบในเลือดซึ่งสารเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นน้ำตาล
อ๋อ อืม ครับ
นะครับฮอร์โมนแห่งการอักเสบทั้งหลายไขมันคอเลสเตอรอลถ้ามันมีผิดปกติในเลือดมันสื่อสัญญาณว่า
อืม อืม
สารต่างๆในเลือดของคุณน่ะ
อืม
เริ่มมีสัญญาณบางอย่าง
อืม
ส่งเสริมขึ้นมาคือคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้โดยตรงแต่มันส่งเสริมขึ้นมาว่าเอ๊ะมันมีภาวะอื่นๆที่คุณแย่ด้วยไหมเพราะความแย่เนี่ยมันไม่ได้แย่อย่างเดียวหรอกนะสังเกตไหม
อืม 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 อืม
ของไม่ดีมันจะอยู่รวมๆกัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไขมันไม่ดีน้ำตาลต้องโดนด้วยอักเสบต้องโดนด้วยฮอร์โมนอื่นๆต้องโดนด้วยดังนั้นมันเลยเป็นตัวสื่อว่าเฮ้ยคุณแปลว่าคุณเริ่มแย่ๆในไลฟ์สไตล์หลายๆอย่างแล้วคุณต้องกลับมาเร่งดูแลตัวเองเอาไว้ซะแล้ว
อืม อืม โอ้โห เอาละสาระสำคัญมากควรจะดูแลตัวเองให้มากขึ้น
อ่า อืมใช่
พอทั้งหลายทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยเซลล์เสื่อมเซลล์ไม่ดีแล้วเรามันก็จะเกิดความเซลล์แก่
อืม อ่า
แต่ช่วงหน้าครับเขาเรียกว่ายังไงดีเราจะต้องมาเรียนรู้พร้อมกันกับวิถีชีวิตการชะลอวัยลดการอักเสบของเซลล์ไม่ให้เกิดปัญหามาแก้ไขที่ปลายเหตุช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับเพราะว่าเราจะบอกถึงวิธี
อืม อ่า อืม
นะครับที่เราจะชะลอวัยแบบหลักการ
อืม
anti aging เดี๋ยวพบกันครับ